สวัสดีครับ Good afternoon, everyone. Thank you very much for your time today to attend Baseus event today. I'm Jack and from Baseus, Director of Asia Pacific.
แล้วก็ขอบคุณ partner พี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแฟนๆของ Baseus ด้วยรู้จัก Baseus ครับ หลายท่านนะครับอาจจะเคยได้ยิน Baseus มาแล้วนะครับ แต่ผมยังแอบได้ยินอยู่ว่าบางท่านเรียก Baseus Baseus อะไรนะพี่เอ๋เรียกว่าอะไรนะ ปาความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก นั่นหมายความว่าเราจะมีแน่นอนครับ ผลิตมาเพื่อสายสปอร์ตโดยเฉพาะนะครับผมตัวเนี้ยใครที่ชอบออกกำลังกายอยากได้หูฟัง Open Ear ดีไซน์ใหม่ที่ไม่เหมือนใครผมแนะนำเลยใส่สบายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอ
Baseus Bowie NZU0 เต็มที่กับทุกเพลง เสียงดีไร้สะดุด Baseus Bass 15 Clip ดีไซน์ใหม่ Open Ear ใส่ทั้งวันก็ยังสบายหู เหมือนไม่ได้ใส่เลย Baseus Bowie H1i ตัดเสียงรบกวนดีเยี่ยมด้วย ANC น้ำหนักเบา ใส่สบาย สีไหนก็สวย Baseus Easy Sport One เกาะติด PVC ลึกยังไงก็ไม่หลุด เสียงดีทรงพลังอย่างรั่ว ใช้งานง่าย มั่นใจได้ ใส่ใจคุณ Baseus
ฉันจะตาย oh girl ฉันรักแค่ดี baby เธอทำมันขึ้นทุกที baby ใจมันรักระวนกระวาย oh I wanna be with you baby I wanna be with you baby ลมที่ผ่าน หน้าฉันวันนั้น กลิ่นน้ำหอมยังติดใจไม่จางหายไป ใช่เธอหรือเปล่า เมฆลอยอยู่วันนั้น หาว่าฉันตามไม่ได้ฝากไปคุณภาพนะเธอ Alright ใจฉันเปลี่ยนจากคนที่ชินกับความรักไม่รู้ว่าตั้งแต่ตอนไหน รักที่เดิมมันเริ่มมาโตมาสักพักชีวิตก็ไม่โน้ตั้งแต่เมื่อไหร่ So baby you the one thing I want และทองนภาในตอนที่คุยกับเธอ just like I'm talking to the star ใจกระวนกระวายทุกครั้งที่เธอมองมาที่ตา You get it right เธอละลายเธอละลายต้อง make it right เราดิก็เริ่มคิดถึงเราดิไอเราก็มองจะเปลี่ยนไปเป็นคนในใจเราดิเวลามันเริ่มจะเดินช้าไปจากเดิมนะตอนที่ไม่มีเธอบ้ามาสายอยากให้เธอเข้ามาเติมเติมชอบที่แบบที่เธอเป็นอยากให้เราได้อยู่ด้วยกันมองแสงอาทิตย์
ครับสวัสดีครับพรีเซนเตอร์คนแรกของ Baseus ประเทศไทยขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้หรือเปล่าทุกคน
เย้
อาจจะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยว เรารอให้ทุกคนกรี๊ดให้สะใจกันไปก่อนทำไมเงียบเลยอ่ะ
ใครทายสีดำบ้างครับ
เมื่อกี้ใครทายสีดำบ้างดูมือหน่อย
ถูกต้องครับชอบสีดำครับ ใช่คือโดยส่วนตัวเองผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบสีแนวแบบ monotone อยู่แล้วชอบสีเรียบๆครับผมก็เลยคิดว่าสีดำน่าจะตอบโจทย์ตัวเราเองมากที่สุดครับ
ใจตรงกันสุดๆไปเลยเนาะ
ดีมากดีมากเก่งมากครับ
โอเคงั้นถามกลัฟหน่อยดีกว่านะครับวันนี้เราได้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Baseus Thailand
คนแรกด้วย
ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีใจดีใจจริงๆครับดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ๆ Baseus มากๆเลยนะครับผมที่เห็นศักยภาพในตัวผมแล้วกันแล้วก็ได้เลือกรับให้ผมเนี่ยได้มาทำหน้าที่พรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Baseus ของประเทศไทยด้วยก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ตัวเราเองก็เป็น real user จริงๆด้วยแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้จะได้มาบอกต่อประสบการณ์ดีๆบอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคน H1i ครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันคือ ช่วงนี้ผมอาจจะติดฟังเพลงติดทำงานเกี่ยวกับเรื่องเพลงครับผมแล้วอะไรอาจจะต้องใช้อะไรที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพทางด้านเสียงด้วยครับผมแล้วก็เลยเลือกเป็น Bowie H1i ครับผมอีกอย่างหนึงที่ผมชอบมากคือเขาตัดเสียงรบกวนดีมาก
ใช่
ใช่แล้วมันก็ทำให้เราแบบสามารถจดจ่ออยู่กับเพลงของเราได้ตลอดเวลาด้วยแล้วกันฝาก แบรนด์ Smart Gadget Baseus ไว้ด้วยนะครับผมก็ผมรับรองได้เลยว่าจะต้องตอบโจทย์ชีวิตหรือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกคนแน่ๆเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่เนี้ยเขาก็เป็นสายแบบพวกโซเชียลสาย
ครับ
entertaining สายพวก gaming สายฟังเพลงดูหนังกันอยู่แล้วเลยว่าตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนไงก็ขอฝากBaseus ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอน
ติดตามไหมครับทุกคนครับ
ฝาก เพลงฝากผลงานการแสดงต่างๆด้วยครับผมแล้วก็ฝาก ผลงานแฟชั่นด้วยแล้วก็ขอฝาก Baseus ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
คุณด้วย